ในเช้าวันนี้ค่ะ แม่แก้วได้ลงภาพคู่กับน้องณเดชน์ค่ะ ก่อนที่จะไปแสดงฟ้าจรดทรายสำหรับ2รอบในวันนี้ อีกเพียงไม่ถึงอาทิตย์ น้องณเดชน์ก็จะจบการแสดงฟ้าจรดทรายแล้วค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ณเดชน์กันเยอะๆ วันนี้เป็นวันพ่อค่ะ ก็ขอให้ป๊าป๊าโยชิมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของน้องณเดชน์ตลอดไปค่ะ ก่อนจะขึ้นแสดงค่ะ
นี่ขอบคุณ food support จากบ้านพี่แบร์นะครับนี
ชาลีฟผู้ขายของกินเอ๊ะยังไง
่
อันนี้50ฮะ อันนี้
อ้าว
กล่อง
อ้าวอ้าว
10
แล้วถ้าหนูเหมาทั้งหมดนี้
อ้าว
อันนี้ของ100ฮะ สแกนจ่ายที่นี่ได้เลยครับ
เอาของตัวเองมาแลกได้ไหมครับ
เอาได้ได้ได้ ก๋วยเตี๋ยวมาเลย
ส่วนทางฝั่งน้อง yaya ค่ะ ก็ลงรูปคู่กับป๊าป๊าค่ะ ช่วง Q&A วิทยาย่า